นะครับลองตีต่อครับเหลี่ยมนี้น่า เหลี่ยมนี้น่ามีตัวมากเลยนะเนี่ย หนึ่งแต้มละกี่ไม้เมื่อกี้สองไม้ปะ ริมริมฝั่ง พุ่งมากัดซวบกระซากเลย กัดกระชากเลยแล้วก็เลยสวนเลย วัดวินเลยครับป่า นี่โหดนะจังหวะมันให้เป็นอย่างนั้นนะ มันกระชากแล้วก็วัดใส่เลย มันก็กระเด็นพุ่งขึ้นมาเลยสิปลา เออ กัดนิ่มๆให้ส่งรถคันส่งหน่อยมันก็ นี่นี่มีตัวตามตัวตาม พี่ไม่ยอมกัด ทำไมวะน่ะ ขึ้นพุ่งตามมาเลยนะแต่ยังไม่กัดนะนะ ตรงนั้นนะ ไปขึ้นกิ่งไม้อีก นี่ไง นี่ไงตัวที่สองอุ้ยสุดใหญ่อุ้ย นี่ไงตัวที่สองอุ้ยสุดใหญ่อุ้ย ตัวนี้ใหญ่ครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะเลื่อเลย อือหือ โอ้โหตัวใหญ่อุ้ยนี่ วิ่งเป้งเลยครับ กูมันขึ้นตามมา ตัวตัวเบลอเลย ช่อน นี่เนาะอือหือ ใส่ใหญ่ไว้ตัวนี้ โอ้ นี่เนาะ บิ๊กเป้งครับ กัดกบยางนิกะสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ มีของนอเพชรบุรีนะครับกับปลาช่อนไซส์นี้นะโอ้ยเบลอเลย โอเคผม ไซส์โลเว้ยโทฟี่ประจำปี โอเคผมถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับลองติดต่อนะเมื่อกี้ไซส์ใหญ่เลยนะ แหมกัดบุเลยนะ ว่ายเป็นคลื่นตามมาเลย ลองตีฝั่งนู้นดูก่อน เพื่อจะมีตัวฝั่งนู้น ลงลำบากเว้ยลื่น มันมึน ที่มันกัดตรงนี้นะที่เรากัดเราเราอยู่ตรงนี้แหละ ที่มันขึ้นมากัดเรานี้เรายืนนี่แหละ เหลี่ยมนี้เลยที่มันกัด จะล้ำหน้าขึ้นมานิดนึง สวยไม้เนี่ย มีตัวอยู่นะปุ๊ ตัวนั้นที่ตัวใหญ่ที่กัดนั่นขึ้นตามเลยนะนะ อ่ะอีกไม้หนึ่งฝั่งนี้ ออกกลางไปเลยเป็นไงเราเรา เลี้ยวเข้าไปดิ คือจะมีตัวเข้ามาที่มันยังไม่กัด ทีนี้มันกัดกัดตรงนี้แหละตัวใหญ่นะมันกัดกัดเหลี่ยมนี้ครับ เราก็เลยตัดมายืนตรงตรงนี้ มีตัวเดียวเหรอปลา เนี่ย มองละตัวบอ อ่ะเฮ้ยผม ดูมาไปข้างหน้านะครับนี่แหละของนี่แหละแต่ไปข้างหน้าต่อครับ นี่ครับปลาช่อนไซดัลโลนะโทฟี่ประจำปีครับ ครับวันนี้วันที่สามนะ สามมกราคมสองห้าหกแปดนะครับ จัดแล้วโทฟี่หนึ่งตัวนะกับปลาช่อนไซโลนะ อ่ะโอเคครับผมไปดูไปข้างหน้าครับ วันนี้นะกบยานิกานะ ทำผลงานได้เยี่ยมครับ ก็ฝากด้วยกับผลงานกบยางนิกะของเหยื่อของ อาจารย์อภิบุรีนะครับ กับ เหยื่อลายสวยๆครับอยู่ข้างหลังเบ็ด โอเคผมขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับขอได้ใช้นะครับไป